เรียกได้ว่าตอนนี้ค่ะหลายคนต่างก็พากันส่งกำลังใจให้กับคุณนิ้ง ณิชชยาณัฐหรือว่าคุณนิ้ง กุลสตรีค่ะหลังได้ออกมาเผยอาการป่วยล่าสุดของตนเองที่ได้มีการไปตรวจเลือดและเธอค่ะก็บอกว่าต้องทานยาตลอดชีวิตหลังป่วยมานานกว่าหกปีซึ่งตอนนี้มีผิวไหม้แล้วก็เปลี่ยนสีด้วยค่ะแน่นอนค่ะว่าต้องรู้จักกันเป็นอย่างดีแน่นอนสำหรับทางด้านคุณนิ้ง ณิชชยาณัฐหรือว่าคุณนิ้ง กุลสตรีอดีตนางเอกชื่อดังมากๆในอดีตค่ะที่ตอนนี้ค่ะเจ้าตัวได้ป่วยเป็นโรคไขกระดูกบกพร่องตัวคุณนิ้งเองเนี่ยต้องรักษาตัวมานานเป็นระยะเวลาหกปีแล้วส่วนอาการนั้นก็ดีขึ้นเรื่อยๆตามลำดับค่ะซึ่งบรรดาคนในวงการบันเทิงแฟนคลับต่างก็พากันส่งกำลังใจให้กับคุณนิ้งกันอย่างมากมายค่ะและล่าสุดค่ะทางด้านคุณนิ้ง กุลสตรีก็ได้ออกมาโพสต์รูปภาพค่ะขณะที่ตนเองได้ไปโรงพยาบาลพร้อมได้มีการเผยข้อความค่ะว่าตรวจเลือดเปลี่ยนเป็นประจำทุกสองเดือนยาเคมีบำบัดที่ทานอยู่วันละห้าเม็ดยังคุมโรคลูคีเมียเข้าปีที่หกดีอยู่ไหมเพราะตอนให้คีโมจนหัวโล้นได้ไม่ครบแปดครั้งเพราะแพ้ยาเลยต้องตรวจเลือดประจำและทานยา target therapy ตลอดชีวิตช่วงนี้น้ำหนักลดลงเรื่อยๆจะสี่กิโลกรัมแต่ตอนนี้ผิวสีแทนสวยมากค่ะและใจสู้นะคะขณะที่ก่อนหน้านี้ค่ะไม่กี่วันค่ะทางด้านคุณนิ้ง กุลสตรีก็ได้ออกมาโพสต์รูปภาพแขนของตนเองพร้อมเผยว่าอยากผิวสีน้ำผึ้งไม่แทนที่แขนแสงช่วยให้ความคล้ำน้อยลงทั้งตัวสีไม่เท่ากันอีกต่างหากความแดดเปรี้ยงซึ่งหลายๆคนค่ะต่างก็เข้ามาส่งกำลังใจให้กับคุณนิ้งกันอย่างมากมายรวมถึงค่ะทางเราทีมข่าวไทยนิวบันเทิงนะคะก็ต้องขอส่งกำลังใจในการรักษาตัวของคุณนิ้งให้ดีขึ้นดีขึ้นตลอดไปด้วยค่ะและสำหรับคุณนิ้งค่ะมีผลงานที่โด่งดังมากๆค่ะก็คือเรื่องภูตพิศวาสในปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ซึ่งจากนั้นคุณนิ้งเองก็มีผลงานมาเรื่อยๆจนปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ค่ะเจ้าตัวก็ตัดสินใจลาออกจากวงการบันเทิงแล้วก็ผันตัวไปเป็นแอร์โฮสเตสค่ะก่อนที่เจ้าตัวค่ะจะพบว่าเจ้าตัวเนี่ยมาป่วยเป็นโรคไขกระดูกบกพร่องก็ลาออกจากแอร์โฮสเตสแล้วก็กลับมารักษาตัวที่บ้านค่ะ
ไทยนิวสื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟคุณทุกวัน อย่าลืมติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆและสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางที่ไทยนิว